คือตอนนี้เสพข่าวเนี่ยมันต้องใช้สมองนะมันต้องคิดบ้างนะ
คุณว่าใครเสพไม่ใช้สมองเหรอกัมพูชา ซึ่งเขามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับอนุสัญญาว่าด้วยระเบิด เกี่ยวกับทุ่นระเบิด กับระเบิด ที่เรียกว่า CMAA เนี่ย ผู้อำนวยการสำนักงานปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติกัมพูชาหรือ CMAA บอกท่านผู้ชมอย่างนี้
แห่ง ค่ะ
ของไทยก็มี TMAA
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราเข้าไปตรวจสอบเรื่องกับระเบิดที่ฐานไทยไปเหยียบ ขาขาดไปสองท่าน แล้วก็พบว่าเป็นระเบิดใหม่อย่างไร ร้องว่ากัมพูชาได้ละเมิดข้ออนุสัญญาออตตาวา คือเอาระเบิดใหม่ไปวาง เขาห้ามเด็ดขาด เพราะกัมพูชาหรือเขมรไปอนุสัญญาอยู่ด้วย แต่ปรากฏว่า กัมพูชา มีข้อมูลว่าไอ้ PMN 2 ซึ่งเป็นกับระเบิดที่ฐานไทยไปเหยียบเนี่ยมีอยู่ในครอบครองอ้างไว้ฝึก
ค่ะ
ของเราเนี่ยไม่มี
ไม่มีอยู่ในสารบบค่ะ
นี่ ฝั่งนี้ สามารถจะโต้ตอบได้ และหน่วยงานนี้เมื่อวานนี้ทำไม่เป็นเรื่องCMAA ที่ว่านี้จำชื่อได้ใช่ไหม แฮงรัตนา
ผู้อำนวยการสำนักงานปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติกัมพูชา
นี่ฮะท่านผู้ชม
เขาโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความค่ะ
ท่านผู้ชมดู ภาพกับข้อความ ในช่วงเช้าวันที่30คือเมื่อวาน
ค่ะ
30 กรกฎาคม หน่วยผู้เชี่ยวชาญของ CMAA ได้เข้าตรวจสอบการร้องเรียนฉุกเฉินจากชาวบ้าน
ที่ได้รับผลกระทบหลังจากมีการพบระเบิดซึ่งตกใส่บ้านของประชาชน
ระเบิดดังกล่าวเป็นระเบิดทางอากาศชนิด MK84
น้ำหนักรวมประมาณ 1,000 กิโลกรัม
ความยาว 3 เมตรครึ่ง
ภายในบรรจุวัตถุระเบิดมากกว่า 500 กิโลกรัม
ถือเป็นระเบิดขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มระเบิดตระกูล MK ซึ่งกองทัพอากาศไทย
เคยใช้ทิ้งลงในพื้นที่เมื่อไม่นานมานี้
พูดง่ายๆก็คือบอกว่ากองทัพอากาศไทยไปทิ้งลงในพื้นที่เขมร ไม่นานมานี้ก็แปลว่ามันเพิ่งจะโจมตีกันจริงๆเนี่ย ปะทะกันเนี่ยพฤหัสที่แล้ว ท่านผู้ชม ดูภาพเอาเต็มๆสิ ลูกขนาดนี้ ดูบ้านด้วย บ้าน นี่ ข้อกล่าวหา เขาบอกว่าระเบิด MK84 นั้น
ไม่ค่อยถูกนำมาใช้มากนักในช่วงสงครามอินโดจีนที่ผ่านมา
ตรงนี้สำคัญเขาพยายามจะออกตัว ต่อมา
สื่อ
สื่อกัมพูชาก็รับลูกทันที
พนมเปญโพสต์ค่ะเอาข้อมูลนี้ไปนำเสนอข่าวนะคะแล้วก็ระบุว่าระเบิด MK84 ลูกนี้ถูกโจมตีจาก F-16 หรือไม่ก็กริปเพนของไทย
F-16 หรือกริปเพนรู้สึกจะเริ่มออกวันเสาร์นี่เอง
ค่ะ
F-16 เนี่ยนั่นจะเป็นวันแรก
ค่ะ
แต่ท่านผู้ชม ก่อนจะไปดู ดูภาพรวมๆ ทำไมสนิมมันเคลอะขนาดนี้
มันดูเก่านะคะ
ฮะ นี่ แล้วสามารถตกลงไปฝังในดินแน่นขนาดนี้ โดยที่ อาจต้องขุดกันขนาดใหญ่เลย F-16 หรือกิฟเพนเอาไปทิ้งเหรอ และโดยทั่วไปที่เราเข้าใจ ทุกโลกนั้นจะต้องเขียนข้อความบางประการ นี่ไม่เห็นนะ ขณะเดียวกัน ดูเถอะ ท่านผู้ชม ถ้า F-16 หรือกิฟเพนซึ่งเพิ่งออกปฏิบัติการ F-16 ในพฤหัส กิฟเพนรู้สึกจะวันเสาร์
ค่ะวันแรก ใช่กินเป็นทีหลัง
ถ้าดูภาพเอาบ้าน มันจะลงไปแล้วจะเหลือไหม บ้านน่ะ เสาบ้านยังอยู่บนลูกระเบิดเลย เฮ้ยมันยิงยังไง
นี่ เนี่ยค่ะ
มุดใต้ดินแล้วยิงเหรอ ฮะ สนิมเขลอะเลย ดูเถอะ ข้อมูลนี้ไม่ได้มาจากสื่อหรืออินฟลูเอนเซอร์ที่ไหน เริ่มต้นมาจากผู้อำนวยการหน่วยงานที่ดูแลเรื่องระเบิดด้วยของเขมร
ของกัมพูชา CMAA แห่งรัตนาค่ะ
นี่ เอาดู ถ้ากริปเพนหรือ F-16 เรายิงเข้าไปเนี่ย มันไปอยู่ในดินนั่นขนาดนี้ได้ยังไง เสาบ้านยังอยู่เลยนั่นน่ะ
ค่ะแล้วมันก็ดูเก่าสนิมเขรอะเลย
ฮะ
ค่ะ
เอาขึ้นมาหลายๆภาพขัดใจจริงๆขนาดไม่สำคัญแล้ว เอาภาพใหญ่ นี่ ยิงยังไง นี่ ยิงยังไง
ยิงยังไงไปฝังอยู่ในดิน
ถ้ายิงพลาดบางทีหล่นแล้วไม่ระเบิดมันก็ไม่ควรจะฝังแน่นถึงขนาดต้องขุดลักษณะอีกนิดเดียวก็เหมือนไปขุดโบราณวัตถุแล้ว ปัดฝุ่นอีกนิดหน่อยก็ใช่แล้วดูเถอะนี่ ทุกอย่างเป็นอย่างนี้ มันจะใช้คำว่าอะไรเหรอ เคราะห์ดีเมื่อวานนี้ช่วงค่ำ ได้เห็นเพจ Army Military Force เขาโพสต์ตอบโต้ เรื่องตอแหลและโง่
ไม่เกินพวกเขมรจริง ล่าสุดสื่อหลักของกัมพูชาซึ่งมีคนติดตามมากกว่า1 ล้านเอาภาพขุดระเบิดเก่าตกค้างที่สหรัฐทิ้งใส่กองกำลังเวียดนามเหนือและเวียดกงในกัมพูชา
เมื่อปีไหนนั่นน่ะ
สมัยสงครามเวียดนามราวๆปี 1970 ถึง 1973 ค่ะ
ขณะนี้ 2028
ค่ะอันช่วงนั้นน่ะสงครามเวียดนาม 1970 ถึง 1973 ภายใต้ชื่อปฏิบัติการ Freedom Deal ซึ่งอนุมัติโดยประธานาธิบดีริชาร์ด นิ
นิกสัน
กสันมาบิดเบือนและปั่นกระแส ว่าเป็นระเบิด MK-84 ขนาด 1 ตันที่ไทยทิ้งใส่กัมพูชา
จนมี
พวกเขมรโง่ๆเข้าใจว่าเป็นระเบิดของไทยจริง
แล้วแชร์กันไปใหญ่แล้วในเขมรเมื่อวานนี้ช่วงค่ำเนี่ยรู้สึกจะด่าไทยเป็นพันแล้วเนี่ย
ค่ะ
คือเอา F-16 หรือกริพเพนมาดูซิ เอาระเบิดโบราณวัตถุไปยิงเหรอ ฮะ นี่ ดูเถอะ กองทัพอากาศไทยเนี่ยมีกริพเพนกับ F-16 นี่เสียชื่อหมดเลยนะ ไปขุดมาจากไหนติด เครื่องบินรบของเรา เข้าไปโจมตีสนิมเขรอะขนาดนี้ <laughs> นี่ท่านผู้ชม ไม่มีข้อความด้วยถูกไหม
ค่ะถ้าของเราอันไหน
ขีปนาวุธของเครื่องบินเนี่ยมันมีไม่เยอะหรอกจำนวนจำกัด
ค่ะ ค่ะ
มันเขียนได้ทุกลูกอ่ะ ท่านี้ เอากลับมา คือมันมีคนเชื่อ
ใช่ค่ะชาวเขมรนั่นแหละค่ะเชื่อ
แล้วนี่เดี๋ยวแห่งรัตนาน่าจะไปฟ้องโลกเนี่ย ยิงยังไง ฮะ ท่านผู้ชมอึ้งไหม และเขาสามารถจะร้องได้นะ แห่งรัตนานี่ตัวดีเลย
เพราะเขาเป็นผู้อำนวยการสำนักงานปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติกัมพูชาค่ะ
เอาวัตถุระเบิด อีกนิดหนึ่งก็เป็นโบราณวัตถุแล้ว ตั้งสมัยสงครามอินโดจีนเอามาอ้างว่าแล้วสื่อกัมพูชาบอกสงสัยจะมาจาก F-16 หรือไม่ก็กริพเพนนี่แหละ
ค่ะ
ที่เขาสงสัยคือจะเป็นเครื่องแบบไหน แต่เขามั่นใจว่าเพิ่งไปทิ้งระเบิดเมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมา มันเกิดขึ้นได้ไหม และเราจะใช้คำอื่นได้ยังไงเล่าท่านผู้ชม อันนี้คือเรื่องเมื่อวานนี้ที่แปลเป็นปรากฏการณ์ของกัมพูชา พูดไม่ออกบอกไม่ถูกทีเดียว อ่ะ สวัสดีคุณเอกราช
สวัสดีค่ะ
คือ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวถามกองทัพอากาศสักนิดหนึ่ง
คือตอนนี้เสพข่าวเนี่ยมันต้องใช้สมองนะมันต้องคิดบ้างนะ
คุณว่าใครเสพไม่ใช้สมองเหรอ
มันต้องแยกแยะไงคือบางทีอ่านเฉยๆแล้วก็ไปมโนไงมันต้องวิเคราะห์อ่ะใช่ปะล่ะ
ภาพเนี่ยโคตรชัดเลย
ใช่
แล้วแห่งรัตนาโพสต์เอง
ใช่เขียนข้อความเองค่ะ
น้อง พี่สงสัยว่ากริพเพนหรือ F-16 เราอาจจะมีปรากฏการณ์ เอาอาวุธโบราณ แล้วก็ลักษณะเหนือเมฆเลยคือบินมุดใต้ดินแล้วยิง ไม่งั้นมันฝังนี้ไม่ได้หรอก
ดำดินเลยเหรอ
บ้านไม่พังอ่ะ นี่คุณดูบ้าน
โหนี่เป็นอาวุธรูปแบบใหม่นะ
ภาพแห่งรัตนาเนี่ย เสายังสามารถอยู่บนระเบิดได้เลย แปลว่าต้องยิงจากด้านล่างนะ
ปกติเขามีแต่ยิงใต้น้ำนะใช่ไหมเรือรบอ่ะ
เผลอๆยิงจากแกนโลก เอากีฬาเถอะ
พูดไม่ออกเลยมาจากขั้วโลกเหนือหรือเปล่า